ทุกคนเลื่อนฟีด TikTok แล้วก็ไปเจอน้ำหอมนะคะ น้ำหอมเขาบอกว่าหอมมากเนาะเพราะว่ามีดาราเซเลบแบบรีวิวนะคะ แม่ก็เลยจัดมาเลย2สีเลยนะคะนี่เป็นกลิ่น Sexy on the Beach กับBonnie Bo นะคะอันนี้ทุกคนเป็นแบบนี้ แพ็กเกจเขาแบบน่ารักมากเลยนะคะ มีดาราแบบคุณพิมประภาเนาะที่แบบรีวิวแล้วก็ มีแบบว่าเน็ตไอดอลฟุกกะล่อนอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็มิกเฉลิมศรีอะไรอย่างงี้นะคะ แม่ก็เลยแบบ จัดมาหน่อยอยากรู้ว่ามันหอมขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวจะหิ้วไปขายที่เกาหลีด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจนะ นี่ Sexy on the Beach กลิ่นนี้ที่แบบว่า คุณพิมประภาชอบนะคะ อยากรู้ว่ามันกลิ่นแบบไหน หอมเซ็กซี่หวานๆแล้วก็มีความคล้ายไอ้นี่นะทุกคน เขาเรียกว่าคล้ายแบบกลิ่นเฟอร์รารี่สีฟ้าทุกคน น้ำหอมเฟอร์รารี่สีฟ้านะ คล้ายๆหอมมาก อันนี้มันหอมแบบน่ารักเหมือนกันนะ แล้วก็นี่นะคะ บันนี่โบนะคะ เขาบอกว่ากลิ่นนี้ลูกคุณหนูมาก อยากจะรู้ลูกคุณหนูมันเป็นยังไง โอ้ยขวดนี้ออกยากทุกคน เขาทำมาอย่างดีอะแบบ ซื้อไปนี่ไม่ต้องกลัวหกเลยนะคะ แน่นมาก วิอันนี้คือแน่นหนาเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ กลิ่นนี้หอมหวาน หอมเด็กๆไม่รู้จะฉีดกลิ่นไหนดี เอากลิ่นนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ดูดิ ขวดเขาก็น่ารัก แพ็กเกจเขาก็สวยนะคะ 30 ml ค่ะทุกคน กลิ่นนี้มันจะออกกลิ่นแป้งๆนิดนึงนะคะ ถ้าใครชอบแบบ แป้งเด็กอะไรเงี้ย หอมแบบเด็กๆ น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเอาไปขายเกาหลีแต่เอาไปไม่เยอะนะทุกคน ขายไม่แพง ใครอยากได้ที่ไทยสามารถไปหน้า TikTok แม่นะคะ แล้วก็กดรูปตะกร้าได้เลยนะคะ ปักหมุดไว้เร็วนะ ถ้าใครอยากได้น้ำหอมนะคะ น้ำหอมแบรนด์ไทยแต่ว่ากลิ่นหอมมากทุกคน กลิ่นหอมแบบหอมจริงๆนะคะ หอมสดชื่น น่ารักมาก แม่ก็ชอบแต่สองกลิ่นนี้นะคะ เพราะว่ากลิ่นอื่นไม่รู้เนาะ เห็นแบบกลิ่นสองกลิ่นนี้คือแบบว่าเขาฮิตกันนะคะ ก็เลย ซื้อแต่สองกลิ่นนี้ หอมทั้งสองเลยอะทุกคน ถ้าจะไปเที่ยวงานต้อง sexy on the beach นะคะ ถ้าแบบ ชีวิตประจำวันก็อาจจะใช้ มันนี่โบนะคะ บอนนี่โบนะคะ กลิ่นหอมมากเลยอะ ไป เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะคะ ก็ตอนนี้พาเด็กๆมานี่นะคะ คาเฟ่ปลาคราฟนะคะนี่ ร้านสวยมาก <laughs> ร้านสวยเนาะ ว้าว บรรยากาศดีมากเลย ว้าวสวยมากเลย อุ้ยตัวใหญ่มากเลย สวยมากทุกคนดู เหมือนอยู่ญี่ปุ่นนะ มีที่นั่งก็ต้องหาที่นั่งก่อน ร้านแบบร่มรื่นบรรยากาศดีมากเลยทุกคน บุลโกกี โอ้
그대로 정시대 이거
โอ้สไปเดอร์แมน มาดูเมนูนะคะ ว้าว แมวอย่าแม่เลือกละ มีสองเล่มก่อน ซาจูอังจูอามาบาบา ซาจินจิกะ
엄마 이거기가 내거 받았어. 우리 봤어.
หานี่ก็ค่อยเลี้ยงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย ตุ้งตุ้งอันเด้
귀여워. 왜 자꾸 물고기야?
ตัวใหญ่มาก โอ้ my god
고기가 있다. 고기가 이제 말파돼.
เย็นสบายนะคะปลาแบบปลาตัวใหญ่มาก
많이 먹어.
เย็นสบาย เย็นดีเนาะนะ สวย ว้า ระวังดีดน้ำใส่ด้วยอันจ้ะนั่งลงนั่งลง เออ อ๋อ <laughs> น้ำ เฮ้ยเว้ย เด็กเกาหลีชอบ มาช็อกโก ช็อกโก ว้า 먹어봐. 같이 먹어, 같이. 아, 먹어. 조심해. 초콜릿.
แล้วแก้วก็จะแตก มันจะเกียร์กี่นะ
물고기 밥 주는 게 물고기가 배불러요?
นี่นะคะช็อกโกแลต 같이 먹어. เอามาครับ
야, 안 좋아. 이거 먹을 거잖아.
조금씩 조금씩 먹어.
크림이야, 이거. 크림이야, 이거?
맛있다.
ก็คือของน้ำหอมไปไหน
เฟรนช์ฟรายนะคะ
ป้องกันนั่นหมดเลย ตอนนี้ที่เก็บไว้ อันนี้มันก็ อาหารที่เรา มีตังค์
เออ
เอาเลย โอ้ยฮ้อนแก มันฮ้อนแก เยอะเยอะอยู่
มาฮ้อนมันมาเก็ต
ของมันหอกกามแล้วมันจ้านึกว่ามันจะฮ้อน
มาฮ้อนเหรอ
นั่นแหละดิ เอาก่อนเอาก่อน
그거 지금 안에
ทุกคนกิน
เอาซื้อ
수박 있어요?
นี่
엄마 안에 수박 있어요?
แม่แบบนี้
ลองจูนแบบเห็นอ่ะมันก็เนี่ยแม่ไม่อยาก
เออ 어때? 괜찮아?
네.
เรามา
ทำไมนี้อันนี้สองอาเสียก็ต้องอย่างใหญ่
아니.
강준 뭐 먹어? 계란? 뭐 계란 줘?
พอดีมันไม่หอม
응.
อืม ของแก้วเนี่ยไม่หอมอ่ะ
ชาเขียว กาแฟมีกาแฟตัวยะโอ้ไม่ละ
อืมกาแฟ
ลืมโห
หน่อไม้หรอ
엄마 줄게.
แม่ครับ ของแก้วไม่แม่
자.
เดี๋ยวไปพวกให้พยาบาลเนี่ย
건강해요?
어, 건강해, 먹어봐.
맛이 엄청 맛있어요.
อ๋อ
พูดมาให้นะ ชาเขียวแก้วใหญ่มาก
มันมีแล้วเลย
너는 어디에 있을까? 어디서 무얼 할까? 난 궁금해. 왜 이렇게 설레일까? 내 마음 말해볼까?
지금은 어디 있을까? 다른 누굴 만날까? 찾아갈까? 난 더 이상은 못 참겠다. 고백을 해볼란다. 좋아할 테다. 네 달콤한 향기에 취해볼란다. 우리 같이 한잔할까? 오늘부터 너를 꼬셔볼 테다. 너도 좋아할 테다. 내 매력 속에 빠져들 테다. 나는 어디에 있을지, 어디서 무얼 할지.
เที่ยวแป๊บเดียวก็กลับนะคะ อันนั้นก็จะปุ่นละ สั่งป้าไม่แอบก็เมื่อก็จะเมื่อละ
เล่นเน่ เดี๋ยวขอไปเล่นของเล่นกัน
ของเล่นก็ได้ ห้างเหียนหน่อยๆกับแม่เนาะ
ห้างตำรวจ
ไปเลทโก พาเด็กไปห้างกำลังเปิดแอร์อยู่ด้วย
엄마, 마트 가고 싶어요.
너를 꼬셔볼 테다. 나도 좋아할 테다. 내 매력 속에 빠져들 테다.
ลง ลง
하루 종일 네 생각만 하고 손잡는 상상도 하고 좋아한단 말하는 연습도 하고 고백할 테다. 좋아할 테다. 네 달콤한 향기에 취해볼란다. 우리 같이 한잔할까? 오늘부터 너를 꼬셔볼 테다. 나도 좋아할 테다. 내 매력 속에 빠져들 테다.
อันนั้นไปหมดแล้ว ไปแล้ว ปล่อยมันเล่นเต็มที่ อ๋อเลขบัตรปุ่นแม่แม่ เอาไหมเลขอะไรเท่าไหร่ ร้านหน้า ผัดไทยหอยทอด อีสานส้มตำไก่ย่าง อาหารเพื่อสุขภาพกินสุกี้เพื่อสุขภาพนะ แต่กี้อยากกินสลัด ข้าวมันไก่นะจ๊ะ มีทั้งต้มทั้งทอดเลย อร่อย แบบทอดนะคะ 뭐 만들어? 자동차? 서주? 보홍아. 보홍아 로봇 만들었는데? 여기잖아. 여기는. <laughs> 오, 이거 한국 똑같은데? 한국 똑같.
나는
오, ของเกาหลีเหรอดูนี่ 한국어.
안 먹을
오, 뭐. 이거는데? 이거 손 이렇게 했잖아. 리모컨 이거 그냥 가는데. 멋있다.
이거
야, 위에 더 멋있는데, 이거?
이거? 난 더, 여보, 저 이거 멋있어.
네, 사진 찍어. 사진 찍어. 카메라 봐, 카메라, 카메라 봐. ปวดหัวค่ะ ตอนนี้มาเที่ยวกาดฝรั่งนะคะ
엄마?
มาหาซื้อของอร่อย สตาร์บัค โอ้เย็นสบาย 걸어가 힘들어. โอ้กุ้งทอด
아, 더 워.
ต้มแซ่บก็น่ากิน สเต็ก หมูสเต๊ะ มะม่วง หมูทอดใช่ทอด เต้าหู้น่ากินนะหูทอด
나와, 좋겠어.
รวม มีช้างด้วยน้ำพุกินน้ำ อยากกินน้ำนะเด็กคนนี้โอ้หลอดมีตั้งหลุมมันอะ มี이렇게 이렇게 อากาศร้อนมาก น่ารักจังเลย
야, 고추. 나 왜 안 던져요?
สแกน <laughs> เอาสตางค์มา
ฝรั่งไม่ค่ะ
แมคโดนัลล์ ของมากอันนั้นตะละที่ทอดอันนั้นนะ เป็นไฟ ติม เขาแจกไอติมด้วยนะคะ
이 건 과일 나요?
นี่เนาะงวดนี้ <laughs> เลขงามอยู่ดู วันนั้นมันออกแน่วันนี้มันจะออกหลังแต่ 맛있어?
물이 아이스크림 맛있어요.
천천히 먹어야 돼요. 아니면 냐가만 못 หมดแล้ว 먹어.
응? 이 짜장은 먹었다.
어?
이거 차에 이거 좋은 거.
얘 먹어, 강준?
엄마 이거
우유야, 우유.
엄마 이거 콜라예요?
<laughs>
이거 콜라예요?
แชร์เราไหมดู เหมือนแชร์ไต้หวัน มาก맛있어
มุดจูดมัน
ตอนนี้ก็ซื้ออาหารซื้ออะไรเนาะแล้วก็กลับบ้านได้นะคะ
엄마 이거 뭐야?
ได้ของเล่นคนละอันแล้ว ร้อนมาก
มันต้องชาร์จก่อน
แบตเตอรี่เอาซะแบตเตอรี่ขีดอะไรเด้
ต้องชาร์จไว้ก่อนต้องชาร์จไว้ก่อนแล้วค่อยมา
สงสัยบ่ปิกแว่นแล้วนี่ ติด <laughs> แล้วแต่มายอมปิกแว่นเลย
อ่า แล้วก็เหมือนแต่ตัวเนี้ยนี่ซึ่งมันมาซอกอันนี้นะ เมื่อมันติดเป็นสีฟ้าก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
พี่น้องแฝงมันตัดก่อน
แอ นบอกมานะ
기다려. 충전해야 돼.
ถ้ามันเป็นสีฟ้ารอก่อน
이따 가 파란색 하면 돼.
เติมหางเลย
ก็ได้บ่ปิกแว่นแล้ววะจะเฝ้าเนี่ย
นี่นี่นี่
ว้า
นี่ จะได้บอกพี่บ้านกันนะ นี่ ใช่หรอ
ชอบเนี่ยนะชอบเป็นชีวิตจิตใจ
ฮะ
นั่น
อันนั้นแก
ติดใจเครื่องดูฝุ่นแล้วมัน <laughs> ก็วันนั้นจวนไปสยามทีวีไปเตวโซหานี่ล่ะ
ว่ามันไปก็ต้องไป
คนขายบอกว่าโมมีโมขาย
มาสำรวจนะมาจะสำรวจ
สำรวจละ
เอามาจากที่บายให้ฟังกันอ่ะ
<laughs> คุณรู้แค่มาขูจังหนาโซโจ
แล้วหอมปลากุ้งรู้ไปเห็นนั่นแหละ
จะรู้
เออได้ซื้อมา
<laughs> เตือนใหม่เลย
ได้ส่งอันของเกาหลีนะ
좋아할 테다. 네 달콤한 향기에 취해볼란다. 우리 같이 한잔할까? 오늘부터 너를 꼬셔볼 테다. 나도 좋아할 테다. 내 매력 속에 빠져들 테다. 하루 종일 네 생각만 하고 손잡는 상상도 하고 좋아하단 말하는 연습도 하고 고백할 테다.